สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมครับ เอานานๆปูจะมาเทียเด้อครับผม แต่ว่าปูกับอ่าลงที่ช่องน้องอูอยู่ครับพี่น้องน้องหัววังหัน แปดห้าห้าแปดครับผมเลขปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผมครับมื้อนี้เก่ามาเชียร์ก็ได้รับสายจากปูครับผมครับก็มานำเสนอตัวเลขปูครับผมครับปูก็ถือว่าสุดยอดเด้อครับพี่น้องเลขของเพิ่นครับหางเดียวครับพี่น้องเนาะบ่ว่าบนหรือล่างน่าสนใจครับในงวดนี้ก็จะเป็นอ่าของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมปู่บุญหลายสายป่าครับพี่น้องเนาะมาแล้วครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่บุญหลายเด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขปู่บุญหลายกันเลยครับปู่ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการปู่ครับผม
เออเจริญพร
ครับปู่ยังไงเนาะปู่สบายดีป่ะปู่ครับผม
สบายดีอยู่
<laughs> อากาศกันอากาศกันหนาวนะปู่ครับ
แต่หนาว ปากแตกบ่แล้ว
<laughs> แต่ก็เจ้าครับ โอ้เหมือนที่ผ่านมาเห็นน้องอูนำเสนอเลขปู่อยู่ครับผม
เออ
แปดห้าห้าแปดครับ
วันนี้ก็เขาคือเก่าหั่นแหละ
สาธุปู่ครับตอนรับส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เนาะปู่ครับ
แม่นได้มาแตะดวนแล้วเขามาดังนำเด้บัดนี้
อ๋อ
เมื่อวานเมื่อก่อนก็โทรไปอยู่
ครับเมื่อวานเมื่อก่อนดิปู่แม่นอยู่ปู่ครับผมพอดีติดอัดคลิปเลยเลยบ่ได้รับสายครับปู่ครับ
เออ เออ
เอาเป็นได้มาแต่มื้อใดกับปู่ครับผม
ได้มาแต่ตองวดปูนอันเด็กตัวแรกนะ
อ๋อเลขตัวแรกครับ
เออได้แต่ตองวดพุ่น
เลขคู่แรกที่ปู่
เออ
ครับเลขคู่แรก
ขึ้นนี่มันเป็นขึ้นมันวันศุกร์เนาะต่อเสาร์เนาะ
ครับปู่
แต่เอาแต่มาขึ้นละ
ครับ
ได้คู่หนึ่งพอดี
เป็นสองคู่บนล่างที่ปู่บัดนี้
เออมันได้ได้พอดีแล้ว
ครับปู่อันเพิ่นมาบอกเป็นตัวหรือว่าเป็นนิมิตจังไดปู่ครับผม
อืม มันว่าบ่ได้อันเนี่ย
อ๋อครับ
มันว่าบ่ได้ว่าถือแล้วก็คือถือรวดนะ
ครับ <laughs>
นี่เพิ่นจังไดดอกกันถือแล้วบ่เอากินเอาลงนะ
ครับ
ถือแล้วน่ะให้เอารวดนะบ่เพราะว่าดูเอาเขียนไว้ละไปเตรียมไป
เตรียมแล้วปู่ครับผม
แต่ว่าล่างนี่ว่าหกปีน่ะล่าง
ล่างหกสี่ครับผม หกสี่ได้ได้ตั้งแต่ต่องวดหรือว่าได้เมื่อคืนนี่ปู่
แต่ งานต้องอ่ะ
โอ้นี่ได้ต่องวดครับผม
ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้ว
ครับ หกสี่
ได้ประมาณสามสิบใบอยู่ดอก
โอ้ ปู่ได้แล้วเด้อครับผม
แต่เนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เอาไปแจ้งแล้วเนี่ยเพิ่นเบาขึ้นมาให้ปัดฝันฝันว่าบึ้งสองหูเอาขึ้นมาให้เด้อบัดเนี่ย
บึ้ง ครับ
เอามาให้เอาศูนย์หกมาให้เนี่ย
อันนี้ อันนี้ฝันติปู่
เออ
ฝันว่าบึ้ง
เออ
คาบขึ้นมาให้เป็นศูนย์หก
เออหูที่สองให้ศูนย์หกคือเก่า
ครับ
ให้เลขคู่เดียวเนี่ยเออสองเที่ยวมันไหมบอกให้หลวงพ่อกันฟังอยู่ก็เลขศูนย์หก
ศูนย์หก เป็นบนล่างหรือปู่
อันนี้บ่แน่ใจแต่ว่าว่ามันถือแล้วแต่ว่าเป็นอย่างคือเพิ่นว่าเอาขึ้นมาให้ไหมไปฝันเอาไหม
โอ้ศูนย์หก
เพิ่นเข้าไปในฝันเอา
คิดพอเลขน้ำเชี่ยเลยปู่ศูนย์หก
เนี่ย
ครับ ฝันเห็นบึงคาบ
แต่ว่า ให้ให้คู่เดียวเท่านี้ละเพราะว่านี่เลขติดหกคักๆละ
หกสี่กับศูนย์หกครับผม บนล่าง
เออ ให้เท่านั้นละมัน
ถือแล้วนะปู่
เออแต่ว่าเนี่ยคันที่ไปให้อีกตัวนึงเนี่ยมันยังจังได๋ล่ะมันสิหลายตัวไหม
ให้อีกตัวหนึ่งครับ
อืมย้ำมันสิหลายบ่
บ่หลายดอกปู่บ่หลายอันเป็นจังไดครับปู่อีกตัวหนึ่งนี่
ซื้อเลขมาแจ้งไว้นะซื้อเลขเจ็ดสองมาแจ้งไว้มันนิ่งขนาด
ซื้อเจ็ดสองมาเสี่ยงไว้นิ่งนี่
ว่ามันถือแล้วเลขถือถือเลขจำได้ละ
นิ่งนี่นิ่งนี่ ครับผม
ถือเลขสามคู่เท่านี้ละ
โอ้เจ็ดสองนิ่งแล้วคือว่าถือแล้วบ่ปู่
อืมว่ามันถือแล้ว
ครับปู่
แต่ว่ามันให้สามตัวนี่ละสามคู่นี่ละ
สามคู่นี่เด้อครับผม
กลับเอาเองนะแต่ว่าบ่ต้องกลับเลขไว้ให้
ครับ
เพราะเนี่ยมันมันจะออกตรงยุ่งวันเนี่ย
ออกตรงๆหกสี่ศูนย์หกหรือหกศูนย์ปู่
ศูนย์หก
ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสองครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนี่คิดพ่อปูนฝันตะกี้เนาะครับปู่ไงล้างต่ำ
เออนี่ละมันได้เข้ามานี่ละบัดเนี่ย
<laughs> ครับปู่
เพราะนี่มีความมั่นใจแค่เลขจำนี่มีเท่านี้
ครับปู่เจ็ดสอง
ถือก้อนได้ก้อนซื้อหลายได้หลาย
ครับ
ได้ถือบ่ได้กะแต่กินน้ำมู
ครับ
มันมันหมานอยู่ดอกมันโชคลาภอยู่มาอยู่เนี่ยมันบอกอยู่เฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ทำบัตรให้หลวงพ่อนะ
นี่แหละ ครับปู่ ครับ ขอให้เลขเขาเด้อปู่ครับผมงวดนี้หกสี่ศูนย์หกเจ็ดสองปูปูมักตัวใดคักๆของปูนี่
หกที
ปูมักหกสี่ตั้งแต่ต่องวดเลยครับผม
เนี่ยเพราะว่ามันมันต่องวดมากตัวนี้
หกสี่ครับ
วันหกทีมันออกมาแล้วสองเทียหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันออกมาสามเทียมันจะออกเทียที่สามเป็นหกทีมันออกไปแล้วที่หกนะ
อ๋อสี่สี่หก
อืมผีเนี่ยละใส่ชุดดำมาวานเนี่ยปูใหญ่มันออกเด้อหกทีมันว่าคันออกนี่ทุกเลยเด้อมันว่าพวกไปหามไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ หามบ่ได้ครับผม เลขจะออก
เออมันว่าไว้แล้วก็ว่าจะให้ออกเด้อคันออกนี่ทุกเลยมันไปไปไปหามเขาตรงไหนเขาหมุนอยู่พุ่น
ครับ
พระอยู่บ้านนอกพี่แม่อยู่ในดงนี่ป่าพี่แม่พระแม่ไม่ได้ไปหามคนใด
<laughs>
มันออกกันมันออกกันตัวหันว่า
ครับ ถึงหอดว่างจะได้ก็ให้ได้นะปูเนาะ
แม่นมันจิ
ครับผม
ไม่แล้วเด้อ
หกสี่
เดี๋ยวว่ามีการสนุกเฮฮาเด้ขาดเงินนี่ขาดใจเราได้ปีใหม่บ่มี
ครับ
อืมเอาไว้จะกินปีใหม่เนี่ยหั่นนะเนี่ย
เมียนอยู่ปูหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้อง
รอบนี้ละ โชคดีมันจังออกวันที่สามสิบเนี่ย
ครับ
อืมวันที่หนึ่งมันก็ได้นำกันรถนะผู้มา
<laughs> อยู่ปู
มารถนะ
ครับ
เงินนั่น
รับเงินแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านปลอดภัยครับผมเลี้ยงเฉลิมฉลองกันครับ
งาน
นี่แหละครับผมหกสี่ศูนย์หกเจ็ดสองปูหมักหกสี่แล้วครับพี่น้องตั้งแต่ตองวดเลยครับผมครับเอาเก่ามาเชียร์กะกราบขอบพระคุณปู่บุญหลายเด้อครับปู่ครับ
ครับ
ครับปู่กันนานๆจะมาหาลูกหาหลานครับผมหาพี่น้อง เอฟ ซี จึงได้ก็ให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับแต่ว่างวดว่างหันกับปู่ก็ให้ที่ช่องอูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะแปดห้าห้าแปดนี่นะครับผมครับผมเอาสิรบกวนปู่สำนีกราบนมัสการครับ
เจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมครับปู่บุญหลายสายป่าครับพี่น้องที่พี่น้อง เอฟ ซี รู้จักดีเด้อครับผมครับปู่กับถ้าจำบ่ผิดครับพี่น้องเนาะปู่ให้น้ำเชี่ยงวดที่ออกเก้าหนึ่งปู่ให้แปดหนึ่งครับผมแล้วก็มาล่าสุดนี่แหละครับพี่น้องครับให้กับน้องอูน้ำชัยแปดห้าครับผมงวดนี้ปู่ได้ต่องวดก็คือหกสี่เด้อครับพี่น้องได้ต่องวดหกสี่แล้วก็มาล่าสุดปู่กับนิมิตได้ศูนย์หกแล้วก็ เลขเจ็ดสองนี่เป็นเลขที่ปู่ซื้อไว้ครับพี่น้องเนาะเอามาเสี่ยงแล้วก็นิ่ง ปู่ว่าเลขตัวนี้ก็น่าสนใจครับผมเป็นเลขสามคู่ครับพี่น้องบ่หลายบนล่างครับผมหกสี่ศูนย์หกและเจ็ดสองครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องครับแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังครับผมก็ขอบอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภไปนำกันกะสรรหามานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดี สามสิบธันวาคม หกสิบหก สวัสดีครับ